เรียนถามอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลครับว่า New Media กับสื่อไทยและสิ่งที่จะเห็นในอนาคตนี่มันจะเป็นยังไงครับอาจารย์
คือสื่อใหม่หรือ New Media ทั้งหลายเนี่ยมันก็เป็น สื่อที่พูดง่ายๆจะมาแย่งพื้นที่ ของสื่อคลาสสิกทั้งหลายหรือสื่อสาธารณะทั่วไปไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์หรือหนังสือพิมพ์ เพราะฉะนั้นพวกอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์เว็บบล็อกสื่อสั้นทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นการส่งข่าวผ่าน network ส่วนตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะไฮไฟว์ เฟซบุ๊กหรือแม้กระทั่ง Twitter ซึ่งดังที่สุดขณะนี้เนี่ย เป็นการแย่งพื้นที่และเนื้อหาไป ผลกระทบกับสื่อ หลักๆทั่วไปก็คือว่า <coughs> คนดูคนฟังคนอ่านวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ทั่วไปเนี่ยก็จะลดลง แต่ว่าความน่าเชื่อถือของสื่อใหม่เนี่ยจะต้องใช้เวลาในการสร้างเพราะว่าสื่อใหม่เป็นสื่อส่วนตัวบ้างสื่อใครใครก็ทำได้บ้างเนี่ยมันอาจจะขาด หลักการสื่อสารมวลชนจริยธรรมจรรยาบรรณ หรือไม่ก็อย่างน้อยก็ขาดเงินทุนในการที่จะแสวงหาความจริงหรือข่าวสารเท่ากับองค์กรใหญ่ มันผลกระทบก็มีทั้งทางบวกทางลบครับ
ครับภาพที่เห็นสื่อหนังสือพิมพ์หรือสื่อเดิมๆเนี่ยจะอยู่หรือจะอยู่ยากขึ้นยังไงไหมครับ
ถ้าโดยสถิติเท่าที่ดูในโลกที่เจริญแล้วกว่าเราเนี่ยจะพบว่าหนังสือพิมพ์เริ่มพับฐาน <laughs> ปิดกิจการเป็นระยะระยะ เพราะว่ามันเป็นองค์กรใหญ่ที่ต้องมีรายได้จุนเจือมากมายหนังสือพิมพ์ก็จะปิดหรือไม่ต้องปรับคุณภาพ โทรทัศน์เองก็จะมีคู่แข่งในราคาถูกในแง่โฆษณามากขึ้นโดยสื่อผ่านดาวเทียมหรือไม่ก็เป็นโทรทัศน์ส่วนตัวผ่านเว็บไซต์เว็บบล็อกมันก็มีมากขึ้นนะครับเหมือน YouTube ก็เป็นเครื่องมือในการสื่อของบุคคล เพราะฉะนั้นมันก็ ต้องปรับตัวกันนะครับโทรทัศน์ทั่วไปเนี่ยผมคิดว่า อาจจะเมืองไทยอาจจะยังอยู่ได้อีกนาน เพราะว่าการใช้สื่อใหม่ของคนไทยเนี่ยยังอยู่ในวงจำกัดแล้วคุณภาพก็ยังไม่ถึงขนาดจะมีเนื้อหา แย่งสื่อสาธารณะเพราะว่าสื่อใหม่ของคนไทยส่วนใหญ่เป็นสื่อบันเทิง คือไม่ใช่ซีเรียสที่จะแข่งกันหาข่าวมาคัดค้านข่าวกระแสหลักมันไม่ใช่มันเป็นการคุยกันส่วนตัวจีบกันหรือขายเซ็กซ์ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่า อย่าง High Five เป็น network ทางสังคมที่น่าจะช่วยให้คนได้รู้จักกันก็กลายเป็นเครื่องมือหลอกลวง
อืม
หญิงสาวชายหนุ่มนะฮะแล้วบางทีก็ผมก็ใช้นะฮะ กับพวกลูกน้องหรือเพื่อนๆที่รู้จักกันพวกเด็กรุ่นหลังๆที่อยากแลกเปลี่ยนเรื่องข่าวสารนะแต่ว่า เช็คดูคนอื่นเขาคุยกันมันก็กลายเป็นเรื่องส่วนตัวไปไหนสวยจังเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยมันไร้สาระ
อืม
นั้นคนไทยเนี่ย ยังไม่มีสาระพอที่จะใช้สื่อใหม่ที่จะไปแย่งชิงพื้นที่ของสื่อกระแสหลัก ก็สบายใจได้ <laughs> คือเราไม่ค่อยเป็นพวกที่มีสาระนะ
มันจะไปสู่วันนั้นไหมฮะหรือว่าดูจากวัฒนธรรม
อ๋อมันไปอยู่แล้วฮะเพราะว่า มันขึ้นอยู่คนรุ่นถัดๆไปว่าจะซีเรียสกับข้อมูลข่าวสารแค่ไหน มันต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าสื่อกระแสหลักเนี่ยบางทีก็มีจุดยืนที่ไม่ยืดหยุ่น อาจจะไม่เป็นที่พอใจของคนรับรู้คนดูเพราะข่าวบางข่าวอาจจะไม่มีต้องหากันเองหรือสืบกันเอง ก็จะต้องมีการแบ่งพื้นที่ให้กับสื่อใหม่ แต่ว่าสื่อใหม่ก็ต้องตอบสนองความน่าเชื่อถือ นะฮะ กับการลงทุนที่จะหาข่าวสารที่หลากหลายซึ่งอันนี้เป็นเรื่องยากความน่าเชื่อถือทั้งกับการลงทุนเพื่อหาข่าวสารให้มากขึ้นและหลากหลายเนี่ย สื่อเฉพาะส่วนตัวสื่อใหม่เนี่ยทำได้ยากเพราะมันใช้เงิน หรือว่ามีความน่าเชื่อถือมีความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพก็พิสูจน์ไม่ได้เพราะไม่มีใครรู้จัก ตรงนี้เป็นปัญหาสมมติเราเปิดเว็บบล็อกเนี่ยมันไม่รู้ใคร
อืม
ถ้าบอกเว็บบล็อกใช้ชื่อคนที่เรารู้จักหรือเชื่อถือก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ถูกไหม
อืม
ก็จะมีปัญหาคงยังอีกนาน
ครับ ถึง10 ปีไหมอาจารย์
ก็ผมว่ากว่านะเพราะว่า อย่างเว็บบล็อกที่อเมริกานี่มันเกิดมานานแล้วนะแต่ว่าเพิ่งจะ เป็นที่สังเกตแล้วก็เป็นที่พอใจชื่นชมว่าแย่งสื่อกระแสหลักได้ก็ในยุคที่เว็บบล็อกเข้ามามีส่วนร่วมในการประชุม National Convention ของพรรค Republican กับ Democrat เมื่อครั้งที่มีการเลือกตั้งเมื่อ 8 ปีที่แล้วเท่าที่ผมตามเพราะผมไปทำข่าวอเมริกาด้วยจะพบว่าข่าวเว็บบล็อกเนี่ยมีผลกระทบต่อการเลือกประธานาธิบดี
ครับ
สมัยบุช2นะไม่นับโอบามานี่ก็ถือว่า พวกสื่อเว็บบล็อกเนี่ยเข้าไปในที่ประชุมเหล่านั้นแล้วน่าเชื่อถือ
อืม
ก็คือถึงวันนั้นมีฮะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคุณภาพคนทำสื่อ
ครับคนทำสื่อปัจจุบันนี้ ต้องปรับตัวยังไงบ้างอาจารย์
ถ้าเป็นคนทำสื่อสาธารณะหรือสื่อกระแสหลักวิทยุทีวีหนังสือพิมพ์เนี่ยหนึ่งก็ต้องแข่งขันกับสื่อกระแสใหม่สื่อใหม่ New Media ในแง่ของความรวดเร็วและหลากหลาย นะเพราะว่าสื่อใหม่เนี่ยทำได้ดีกว่าด้วย รวดเร็วหลากหลายและยืดหยุ่นและเสรีมากขึ้นในแง่ที่จะพูดเรื่องอะไรที่ปกปิดหรือต้องห้าม ต้องแข่งตรงนั้น ขณะเดียวกันสื่อกระแสหลักก็ต้องยึดอุดมการณ์จรรยาบรรณ นะฮะแล้วก็ ยึดจุดนี้เป็นจุดขายสำคัญเพราะว่าเป็นจุดอ่อนของสื่อกระแสหลัก
อืม
ที่จะพิสูจน์หรือสร้างความน่าเชื่อถือในด้านอุดมการณ์หรือจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ยากคือทำได้ยาก อันนี้
ครับ
ก็ถือว่าความได้เปรียบยังอยู่ที่สื่อกระแสหลัก
เพราะฉะนั้นถ้าสื่อกระแสหลักมาเล่นสื่อใหม่ด้วยเนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือก็จะมาอุดตรงนั้นไป
ก็ทุกวันนี้ก็เล่นกันทั้งนั้นแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่ผม
อ่า
ติดตามดูปัญหาในอเมริกาจากการประชุมสัมมนามหาลัยหรือว่าการปรับสื่อกระแสหลักเนี่ยก็คือว่า หนึ่งต้องทำแบบสื่อกระแสหลักด้วย
อืม
สองต้องยึดสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของสื่อกระแสหลักไว้คืออุดมการณ์อุดมคติจรรยาบรรณและการลงทุนนะความน่าเชื่อถือ
ครับ
นั้นเมื่อตามสื่อกระแสหลักในแง่ของการมีเว็บมีบล็อก เว็บอย่างเดียวไม่พอคุณจะเห็นว่าในเว็บของ Washington Post เว็บของโทรทัศน์ต่างๆมันจะมีบล็อกแยก CNN BBC เนี่ยจะมีแยกแล้วยังจะมี IT รายงานข่าวแล้วก็จะมีการตอบสนองลูกค้าด้วยการให้โผล่ให้เปิด ภาพในช่องต่างๆนะเพราะนั้นเขาใช้สื่อกระแสหลักเต็มที่ครับ
อืม
เพื่อให้สู้กันได้ในส่วนนั้นแล้วก็มีความได้เปรียบในความเป็นคลาสสิกอันเดิมคือเงินลงทุนแล้ว ก็จริยธรรม
อย่างสื่อหลักในเวลาจะวางแผนเพื่อที่จะเลือกใช้สื่อใหม่ก็ยังคงต้องยึดหลักคิดแบบเดิมที่ตนเองเป็นสื่อกระแสหลักเช่นเรื่องของเน้นเรื่องจรรยาบรรณความน่าเชื่อถืออะไรพวกนี้
คืออันนี้ต้องยึดเท่าที่ผมดูจากการ
ใช่ครับ
แก้ปัญหาของในอเมริกานะครับดูจากการประชุมสัมมนาแล้วก็เอกสารใหม่ๆเนี่ย ความน่าเชื่อถือเป็นจุดขาย กับงบการลงทุนนี่ก็เป็นจุดที่จะทำให้มีข้อมูลหลากหลายมากขึ้น แต่ว่าข้อมูลหลากหลายมากขึ้นเดี๋ยวนี้สื่อใหม่เนี่ย ล้วงเข้าไปใช้โดยไม่เสียตังค์อยู่แล้วเช่น Google RSS google.com yahoo.com เนี่ยแค่คลิกเข้าไปก็มีข่าวร้อยหมื่นแสนข่าวซึ่งไม่ต้องลงทุนทำเลยแค่รวมข่าวเข้ามา อันนี้ก็สู้ลำบากเพราะว่าคนเขาไม่เสียตังค์เขาเอาของเราไปออกนะฮะแล้วก็เป็นของฟรีหมดแล้วก็คงเหลือจริยธรรมจรรยาบรรณ
อืม
ความน่าเชื่อถือต่อวิชาชีพตรงนี้ สื่อกระแสหลักยัง คงได้อยู่แต่ถ้าสื่อกระแสหลักใดไม่ยึดเช่นตกเป็นเครื่องมือของการเมืองหรือธุรกิจ มันก็ต้องไม่ช้าก็ปิดกิจการ นะฮะเพราะสังคมเขาก็จะรู้ดูทีวีช่องนี้ก็มีแต่รายการขายรถรายการไปดูงานมีแต่รัฐมนตรีมาออกอากาศสงสัยเขารับเงินอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนี้บ่อยๆก็พับ
อืม ครับส่วนกระแสรองคนที่ทำเว็บบล็อกของตัวเองอยู่ตอนนี้ก็คงจะต้องแสวงหาการไปสู่ความน่าเชื่อถือ
ก็คงเป็นอย่างนั้นนะฮะ
นะฮะอืม
ถ้าหากว่าเขาต้องการจะเป็น journalist หรือสื่อสารมวลชนอย่างแท้จริง แต่ถ้าเขาต้องการสนุกสนานหรือว่าหาทางทำธุรกิจอย่างฉาบฉวยมันก็คงไม่มีผลกระทบอะไรที่จะทำให้สังคมเสียหายนะครับเพราะมันเป็นล้านๆเว็บบล็อกไม่เป็นไรหรอกนะเพราะยังไงมันก็อยู่ในวงแคบนะ
ครับถ้าเกิดว่าอาจารย์ให้อาจารย์มองสื่อมวลชนไทยเมื่อสักครู่มีคนถามมาทางทวิตเตอร์เนี่ยครับว่าสื่อมวลชนไทยในอนาคตจะเป็นยังไงครับคุณภาพ
คือผมไม่สามารถจะพยากรณ์ได้อย่างถูกต้องเพียงแต่ว่าดูประวัติศาสตร์ วิวัฒนาการสื่อสารมวลชนในโลกนี้ ตะวันตกนำ ตะวันตกเจอปัญหาตะวันตกแก้โลกตะวันออก ก็ทำตามกระแสนั้นไม่ใช่ว่าเลียนแบบแต่ว่าการส่งข้อมูลข่าวสารของมนุษย์เนี่ย มันเป็นแบบแผนเดียวกันมนุษย์อยากรู้ มนุษย์อยากใช้ประโยชน์จากข้อมูลความรู้ที่มีและที่ไม่มีและที่อยู่ห่างไกล มันก็ต้องใช้เทคโนโลยีและวิธีการสื่อสารแล้วต้องการความถูกต้องความจริงพวกนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ มันประเทศไหนจะเริ่มทำสื่อ ก็จะต้องยึดแนวเดียวกันนี้เพราะมันเป็นธรรมชาติของอาชีพนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นการเลียนแบบฝรั่งแต่เมื่อฝรั่งทำก่อนเนี่ยก็เห็นว่า เป็นไปทางเดียวกัน ไม่ต้องห่วงว่าเราจะไม่พัฒนาเพียงแต่เราจะช้าหน่อย เพราะว่าสังคมบริโภคข่าวสารเนี่ย มันมาช้า อังกฤษก็ใช้เวลาเป็นร้อยร้อยปีกว่าจะ ถึงยุคปัจจุบันใช่ไหมก็ แล้วในสังคมที่ยังไม่พัฒนาทางด้านเสรีภาพเนี่ยก็จะมีการแทรกแซงเยอะหน่อย นั้นของเรานี่อยู่ในสถานภาพที่เดินตามกระแสโลกอยู่แล้ว และไม่มีทางเลี่ยงเพราะเป็นธรรมชาติของสื่อ นะก็คือ สื่อสารความจริง ถ้าเจอการแทรกแซงก็ปรับตัว